จบไปแล้ว เธอ EP นี้ดีมาก
ดีอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
ฉันชอบอ่ะฉันชอบ EP นี้ ฉันชอบที่เขาเล่าเรื่อง รสนิความแบบความคลิกกันของคนสองคนอ่ะเธอมันก็แค่นี้
อืม ถูกต้องถูกต้อง ใช่ แค่นี้ เขายิ่งกว่าคลิกกันอีกทุกคน แล้วก็ชอบนะที่แต่ละคนมีปมในเส้นเรื่อง
เออ
ของเรื่องส่วนตัวของตัวเองที่มันยังไม่ได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องคือ
ใช่
friend benefit มันไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มต้นด้วยความรักจริงๆแหละแล้วก็จริงๆคือมันห่างไกลจากคำนั้นมากมากๆด้วย
อืม
เนาะแล้วก็แบบเส้นเรื่องคือเรารู้สึกว่ามันน่ารักตรงที่มันน่าเอาใจช่วยมากเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ย เรารู้แล้วว่าสองคนเนี้ยมันคลิกกันมากๆ
คิดกันมาก
แต่ว่าในใจของทั้งสองคนอ่ะมันไม่ได้มองเรื่องนี้เป็น love line แบบนั้นเลย
ๆใช่
คือเขาแค่รู้สึกว่า เขาคลิกกันในเรื่องเซ็กส์มากๆ แต่เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอื่นๆอ่ะมัน
ไม่ได้สนใจเนาะแบบ
ยังไม่ได้แบบโฟกัสในจุดนั้นเนาะแล้วก็แบบแต่ละคนยังมีคนที่ตัวเองชอบและคนที่ยังอยู่ในใจ
อืม ใช
ทั้งสอ่ งคนเลย ซึ่งมันยังไม่สามารถ move on จากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ ฝั่งเจ้าวันดีเองก็คือแบบ8ปีมันไม่ง่ายทุกคน
ไม่ง่าย
กับการที่จะแบบอย่างที่น้องนับ5 4 3 2คือมันไม่ได้ คือมันไม่ได้จริงๆแล้วยิ่งเจอกันทุกวันแล้วตอนนี้คือ กลายมาเป็นคู่แข่งกันด้วย
คู่แข่ง
มันก็เป็นเหมือนศักดิ์ศรีเล็กๆน้อยๆที่แบบวันดีอยากเอาชนะให้ได้แหละว่าแบบ สักตั้งหนึ่งอะไรกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากแพ้กับเรื่องแบบนี้เนาะ
อืม
ซึ่งแบบน้องเล่นได้น่าสงสารมากนะในเวลาที่แบบ
เนาะ
มันแบบ
อีซีในบันไดหนีไฟอะที่บอกว่าแต่ความรักของวันดีไม่เคยมีเงื่อนไขเลยนะแต่ว่าพี่มายื่นเงื่อนไขว่าถ้ายอมสละทุนให้แล้วเดี๋ยวเราลองกลับมาแบบมันไม่ได
มึง เห็นแก่ตัวมากอันนั้นคือไม่ได้จริงๆคืออีพีเตอร์
้ ไม่ได้พี่เต๋อ
มึงเป็นที่อะไรครับ
พี่คนอย่างพี่เต๋อคือต้องโดน
ต้องไม่มีใครมึงสมควรไม่มีใครอีพีเตอร์
จริง
แล้วเหมือนอีพีเตอร์จะเอาคนทั้งโรงพยาบาลไปเอาผลโหวตไปแล้ว 70% นั้น
เออ
ไม่ได้การละล่ะ ต้องเอาใจช่วยวันดีลูกแม่ละ
จริง จริงไม่เป็นไร
วันดี
วันดีมีพี่ก๊อฟ
มี พี่ผู้ช่วยที่ดีด้วย
ใช
เพื่อนก็น่ารักและเดี๋ยวมีเจ้ายอยักษ์ของเราอีกใช่ไหม
่ ปลาเก๋าน่ารัก เออเนี่ยฉันว่าแหละเดาแล้วนะแคมเปญต้องเอายอยักษ์มาเกี่ยวข้อง
จริงเกี่ยวกับหมอ
สุขภาพอะไรเงี้ยกายภาพ
แล้วก็แบบนักมวย
เออ
ระดับโลกอะไรแบบนี้
เฮ้ย
ส่วน part ของยอยักษ์เองจริงๆเส้นเรื่องก็ปูมาแล้วเนาะว่าจริงๆเขาแบบ
ยังไม่จบสักทีอ่ะ
คือเขาเป็นไบอะทุกคนคือเขา
อืม
มีความสัมพันธ์ได้ทั้งสองเพศแล้วก็จริงๆคือตัวยอยักษ์เองก็ค่อนข้าง
ใช่
fair game กับวันดีนะคือแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เล่าเรื่องส่วนตัวให้วันดีฟังฝ่ายที่รับรู้เรื่องส่วนตัวตอนนี้เป็นยอยักษ์
ก็คือยอยักษ์รู้ว่าวันดีเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ได้ที่จะไปถามหรือไปแทรกแซงหรือปล่อยก็ปล่อยให้
ใช่กำลังแบบว่า ถูก คือพยายามเหมือนแบบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่ได้
รักษาดูแลเขาใน part ที่ เขารับรู้ว่าคนคนนี้กำลังเปราะบางกำลังแตกอยู่แต่แบบก็ไม่ได้ล่วงล้ำไปในพื้นที่ที่เขาไม่ได้เต็มใจจะให้เข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งทุกครั้งที่เขามีความสัมพันธ์กันแน่นอนว่า consent ยังเหมือนเดิมนะคะสองคนนี้คือ
เช็คตลอด
ยัง เช็คตลอดยังรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องมากเลยว่าเขาไม่เข้าไปถามไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในตอนวันนี้ที่หลอกถามแบบแล้วจะไม่บอกหรือไงว่าแบบมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นับถือนะที่สุดท้ายแล้วเขาไม่ใช่นับถือที่เขาต้องเรียกว่าเขาก็เข้าใจว่าที่ทำไมยอยักษ์ถึงยังไม่พร้อมที่จะเล่าหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็ไม่ไปเซาซีก็เปิดโอเค
ใช่ก็เหมือนถามว่าก็กูอยากรู้นะแต่แบบเอ้ยไม่เล่าไม่เป็นไร
เออ
ซึ่งแบบ part ของยอยักษ์เองเขาก็มีเส้นเรื่อง กับน้องเนาะเจ้าอะไรนะชื่ออะไรนะแต้ม
ใช่ เออ
ซึ่งเจ้าแต้มก็เหมือนจะมีรักตรงนั้นกับเจ้าโอมนิดนึงเป็นเส้นเรื่องกับน้องเอเจ
นั่น เออในสภาในสโมสรนิสิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยวัยด้วยอะไรดูจะคลิกตรงนั้นด้วยเนาะ
ด้วยวัยก็คือแบบพอมันปูมาว่าเหมือนยอยักษ์ยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยน่าจะแบบปี6ปี7อะไรหรือสักอย่าง
น่าจะปีสุดท้ายแล้วน่าจะเต็มโควต้ามากๆแบบ
เออ แต่แบบแต้มก็คือยังอยู่แบบ
เด็กๆอยู่
ด้วยแบบพอวัยแต่พอแบบเราแบบแต้มได้ไปคุกคีกับเพื่อนๆที่อยู่ ในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความใกล้ชิดแต่กับตัวเราที่เหมือนกับว่าจะ รู้สึกดีต่อกันแต่ว่าด้วยความที่หน้าที่ต้องไปซ้อมนู่นนี่นั่นน้องก็ต้องทำงานมหาลัยอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแบบ เพราะว่า
ไม่ลงตัวสักที
ดูแบบดูรู้เลยว่ายอยักษ์เฟลมากกับการที่ถูกเบี้ยวไปดูหนังอะ
หลายรอบแล้วด้วย
เออ
คือรู้สึกว่ายอยักษ์เองมีใจให้น้องคนนี้แหละแต่แค่แบบมันไม่สามารถพัฒนาไปได้สักทีเพราะว่าจริงๆแล้ว character ของเจ้าแต้มก็น่ารักนะคือเป็นเด็กที่ค่อนข้าง clear cut กับฝั่งนี้มากเลยนะว่าแบบ ไม่ได้แบบพยายามจะถลำลึกกับความรู้สึกฝั่งนี้เพราะว่าตอน EP แรกเขาก็ได้บอกเหมือนกันว่าแบบเขาพยายามเบรกเร็วมากซึ่งยอยักษ์พยายามที่จะพูดพยายามที่จะแบบส่งไปแล้วแต่แบบมันเหมือนโดนตีกลับตลอด
เออ ก็เห็นเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งเนาะ
ใช่เขาน่าจะมองเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นแต่ฝั่งคนของเราเนี่ยชอบเขาแหละทุกคน
เออ
แล้วตอนนี้มันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ยตกลงเป็นแบบ
สองคน
FWB กันแหละ
สองคนที่แตกสลายกลับมาเจอกันใน่วันที่เหงา
อ่ะ ใช
แล้วทุกอย่างมันคลิกกันมันก็ลงเอยกันในแง่ที่ว่า เราทำข้อตกลงกันว่า friend with benefit ของเราจะเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4ชอบมาก
กฎกติกาคืออะไร รับประกันว่าตอนเขาจูบกันครั้งแรกเราร้องไห้กันได้แน่เลยอะ
มึงแค่แบบถอด มึงแค่ถอดสร้อย
นี่คือคิดตามไปได้หลายฉากมากแล้วก็แบบอ๋อ
ถอดสร้อย ถอดสร้อยไปให้แล้วก็แบบจูบที่คออ่ะ
แล้วนี่คือแบบ มานั่งคิดแบบหรือกูไม่ได้อ่านเรื่องนี้หรือกูอ่านก็ไม่รู้คืองงหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าเราอ่านเรื่องของคุณธกรแบบเยอะมากๆแล้วก็แบบสับสนหมดแล้วตอนนี้แต่จำได้ว่ามันมีเซต2เรื่องแต่ว่ามันก็นานมากละทุกคนก็เลยเหมือนแบบดูใหม่เริ่มใหม่เพราะว่าเป็นคนอ่านนิยายอะไรเยอะมากก็เลยตีกันในหัว
วันนี้เราใส่เสื้อเข้ากับธีมเหลืองม่วง
ว้า จริงด้วยแบบไม่ได้ตั้งใจ เพิ่งเห็น จริงด้วยว่ะเต้ยอุ้ย ปังอะ จริงทุกคนแล้วแบบเราชื่นชอบอย่างหนึ่งคือพี่กอบยังสามารถรักษามาตรฐานความ dynamic
เออ
ของการตัดฉากแบบเนี่ยให้มันไม่ดูแบบ
ฉาก ที่
เนาะ
จริงเรารู้สึกว่าเป็นการนั่งดูฉาก
ยังชื่นชมแบบ
love scene ที่เราไม่ได้รู้สึกแบบอึดอัดอะ
ประดับประเดิด too much หรืออะไรแบบนั้นเลยไม่เลยคือเขินด้วยซ้ำคือดูแล้วแบบเฮียเขินมาก
เออ เขิน เขินจริง
คือชอบมากแล้วว่าเรื่องของจังหวะและการตัดอะไรอย่างเงี้ยมีผลสูงมากๆแล้วก็แบบสไตล์การกำกับด้วยเนาะที่ dialogue ต่างๆมันมีความ 18 บวกแต่ว่ามันเป็น
มันธรรมชาติ เออ
dialogue ที่พวกเรา get กันโดยที่มันไม่ได้จงใจยัดเยียดอะ
อืม
แล้วมันก็กำลังด
มีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากเราเลยรู้สึกว่า
ี
dialogue ที่ตัวของยอยักษ์กับตัวของหมอวันดีคุยกันอ่ะมันมีความแบบเป็นสิ่งที่คุยกันในชีวิตประจำวันโดยที่
เพื่อนคุยกัน
แบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ หยาบโลนหรือมันจะโป๊เปลือยหรือว่ามันจะลิเกลิเกนึกออกไหม
อย่าง
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะทุกคน
เราก็คุยกันแบบเนี้ยทุกคนถ้าเรื่องเซ็กส์ก็คุยกันแบบนี้เนาะ แบบได้เราแบบล้างตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบล้างให้สะอาดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำแซวๆกันซึ่งแบบว่าการมาดูหนังมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
make sure แล้วแหละว่าแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบไหนยังไงเนาะซึ่ง character ยังทำได้ดีมากเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นการที่ทำให้คนดูเชื่อได้จริงๆว่าสองคนนี้แบบทำไมเขาถึงต้องการกันเพราะว่ามันคลิกกันมากเหลือเกินอะในเรื่องส่วนตัวเขาอะที่มันแบบ มันมีบางมุมที่ตัววันดีเองก็อยาก make sure ให้ตัวเองมีความมั่นใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยเราเองก็เป็นที่ต้องการของใครคนหนึ่งได้จริงๆเราก็ไม่ได้จืดชืดขนาดนั้นแล้วเราก็แบบเฮ้ยเป็นคนแซ่บๆได้เหมือนกันมันยังมีคนที่มองเห็นชอบเราในมุมเนี้ย
อืม ชอบเรา ในแบบนี้เออ
แล้วเราก็สามารถเป็นตัวเองเป็นตัวตนไม่ต้องเป็นคุณหมออะไรที่มันแบบติ๊กถูกทุกข้ออะไรขนาดนั้นก็คือสามารถแบบเป็นตัวแสบตัวดื้อในสไตล์ของตัวเองได้
รั่วบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วฝั่งยอยักษ์เองที่เขามีตารางซ้อมที่มันแบบชัดเจนมากๆก็อย่างที่เส้นในอนาคตน่าจะดราม่าแน่ๆว่าแบบ
ใช่
part ของการที่จะแบบ
ความสัมพันธ์มันทำให้เส้นทางแชมเปี้ยนมันเริ่มสั่นคลอนอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มสั่นไหนจะเรื่องทุนของเจ้าวันดีคือคิดว่าเรื่องนี้แบบน่าจะมี
ใช่ ดราม่าหลายๆเนาะ
หลายๆปมที่ น่าจะ
comedy เข้มข้นดราม่าจากเขินอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
ได้ลองอยู่ นี่รู้สึกว่ามันจะกลมกล่อมมากเลยเพราะว่าจริงๆคือแอบตอนแรกแบบเฮ้ยแล้วมันจะเล่าประมาณไหนวะนอกจากเขาเป็นแฟนมิวสิกกันแล้วแบบเรื่องจะมีเรื่องราวอะไรให้เราน่าติดตามเนี่ยตอนนี้แค่
จริง
EP 2นะฉันรู้สึกว่ามีหลายประเด็น
เนี่ยพอมาดูแล้วว่า
ให้น่าดูมาก
character สองคนเนี้ยมันมีความเหมือนกันแค่อยู่คนละสถานะแบบคนหนึ่งเป็นนักมวยคนหนึ่งเป็นหมออะอย่างวันดี แบบเปราะบางแต่ ความรักและแต่ว่าก็คือมีโกที่จะเอาทุน
อืม
ยอยักษ์ก็เปราะบางความรักโกคือรักษาแชมป์
อืมอยาก
แล้วแล้วแล้ว
เป็นแชมป์โลก
แล้วระหว่างทางอ่ะการเดินทางของสองคนอ่ะคือมันแตกต่างกันแน่นอนแต่ว่าเขาก็ต้องเดินทางใน way ของตนเองแต่ว่าเส้นของ SWB มันก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วมันจะแบบมาแบบ cross มาอะไรกันยังไง
ยังไง เพราะว่าจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่า Favorite คือถ้ามีคน
หนึ่งรู้สึกก่อน
เจ็บแน่แล้วถ้าเกิดมันสุดท้ายมันไม่ได้คลิกกันในรูปแบบนั้นจริงๆ
อืม
หรือยังไงนี่แหละ
เนาะคือแบบว่า
น่าจะมีความเข้มข้นที่มากมากมากเลยอะ
คือถ้ามองว่าถ้าเกิดว่าแบบในความสัมพันธ์น่ะตอนที่เป็น friend with อะมันก็สวยเหาะมันก็หวานหอมแต่ว่าพอ
มันง่ายจริงๆทุกคนคือ
เนาะ
friend with เป็นความสัมพันธ์ที่ง่ายมากนะถ้าเกิดเราสามารถ
หาใครคนใดคนหนึ่ง
แยกได้จริงๆอันนี้กล้าพูดเลยว่ามันง่ายมาก
แล้วก็
กับสิ่งที่มันสามารถตอบสนองในเรื่องเดียวกันได้แล้วมันก็จบแล้วมันก็หวังดีต่อกันได้จริงๆแต่มันต้องแยกให้ชัดมากๆซึ่ง ยากจริงๆทุกคนเพราะฉะนั้นคือต้องน่าให้กำลังใจมากๆว่า จะยังไงต่อและจะมีใครคนหนึ่งได้ทำลายกฎล่วงหน้าหรือเปล่าแล้วมันจะยังไงกันต่อเนาะในอนาคต
จริง เนาะ ขอกลับไปในซีนลิฟต์มอเตอร์อะอึดอัดสุดๆถ้าเกิดว่าแบบเราต้องไปอยู่ในลิฟต์กับใครคนใดคนหนึ่งแบบ
อื ม แต่นี่รู้สึกว่าแบบวันดีเป็นเด็กน่ารักมากเลยนะ
น่ารักมาก
คือเป็นคนที่แบบพอเราเห็นแล้วเราตกหลุมรักได้เลยอะซึ่งเลย
กอดหมีคือน่ารักมาก
มึงน่ารักมากกับย่าแล้วแบบพอเขารู้ด้วยแล้วเขาได้ปู
เออ
story วันดีเพิ่มเติมว่าพ่อแม่ไม่อยู่ละเสีย
เออใช่
แล้วแบบอยู่กับย่าซึ่งตัวย่าเองมีความเหมือนแบบว่า
เหมือนไปอยู่บ้านพัก
เหมือนอยู่บ้านพักคนชราปะเออเดี๋ยวฉันถ้าไม่น่าเดาผิดเนาะเออรู้สึกตรงกันว่าแบบเขาเหมือนแบบว่าก็ไปอยู่แล้วหลานก็แวะมาเย
คนชรา เออ ใช่ แวะมาเยี่ยม
ี่ ยมต่างคนต่างแบบมีโลกของตัวเองในการใช้ชีวิตแต่กลับมาคลิกกลับมาจูอะไรเงี้ยย่าจะคอยพูดตลอดอยากให้วันดีมีคนดูแลอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบย่าก็น่าจะรู้แหละว่าหลานตัวเองเปราะบางอ่ะ
เออ นี่เลยรู้สึกว่าตัวของวันดีอะถ้าเขารู้สึกแบบ รู้สึกไม่โอเคอะเขาน่าจะกลับไปหาย่าเนาะ
ใช่น่าจะมีซีนซึ้งๆกับย่าเยอะเลยเพราะย่าเป็น character ที่น่าจะเป็นที่รับฟังมากๆของวันดีแล้วก็วันดีสามารถแบบเล่าทุกเรื่องให้ย่าฟังได้แบบเป็น
เล่าทุกอย่างอะเออ
character ที่น่าจะมีเส้น มีผลกับเรื่องเยอะมากๆเลยอ่ะ
แล้วก็มาแบบจุดประกายหรือว่ามา สับสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งของวันดี
เนาะอะไรบางอย่างจริงแต่นี่ชอบเวลาอินเล่นเป็นแบบ เป็นความแบบอ
อ่อนอ่อน่
อนๆแล้วก็แบบอะไรสักอย่างอ่ะที่มันแบบว่า มีความเหมือนแบบไม่มั่นใจแต่จริงๆพยายามที่จะมั่นใจอยากจะตัวใหญ่ขึ้นมาแต่แบบพอมันเหลือตัวแค่นี้มันแบบน่ารักมากมึงใครก็อยากปกป้องคือซีนอย่างเงี้ยซีนลูบหัวคือแบบโอ้เขินมากอีเหี้ยแบบเขินมาก
จริง เออ
คือรู้สึกว่าสะพลน้ำหนักดีมากเลยกับสายตรงสายตาอะไรมันไม่ได้แบบ จับจ้วงหรือแบบนั้นเลยอะกับสิ่งที่พาน้องไปแล้วแบบว่าโอเค
ที่แบบว่าอย่าไปนะ
หลังจากที่กลับมาจากผับอะมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยเราจะต้องแบบ
เขามีความเป็นห่วงแล้วก็มีความเป็นเอ็นดูตัววันเดอร์
ใช่เขาหวังดีอ่ะเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย แล้วก็ไม่ได้นี่ด้วยนะแล้วแถมยังแบบ ทำตัวเหมือนแบบ
ดูแล
หวังดีกับเธอตื่นมาเตรียมข้าวเตรียมอะไรคือแบบแล้วก็ไม่ได้ละลาบละล้วงอะไร กับวันดีในคืนนั้นเลยเพราะว่าแบบ
ในคืนนั้นในคืนนั้น
consent วันดีมันไม่ได้อยู่แล้วนะ timing ตรงนั้นคือน้องไม่มีสติด้วยซ้ำ ก็กลับไปอย่างแบบ สุภาพบุรุษโอ้ยไม่ไหว
โดนพี่ว่าเลยเพราะว่ากลับเช้า
โอ้มึงคือแบบ โอ้ เขาอยู่ดูแลทั้งคืนเพราะเขาปล่อยไปไม่ได้จริงๆอะแบบคิดออกไหม
เขาหวังดี
เขาหวังดีเขาก็เต็มที่คือรู้สึกว่า มันน่ารักมากเลยเพราะว่าพี่ก๊อฟเก่งด้วยเรารู้สึกว่ามันแบบ มันปรุงดีเนาะ มันเล่าเคลียร์มากแม้ว่ามันจะแบบเดียวแล้วสิ่งที่เสียดายที่สุดคือมันสั้นมากเลยตอนนี้ทุกคน
ใช่
กับการที่ต้องรออีกวีค แล้ววีคหน้าเหมือนจะไม่ได้ดู
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับเตรียมตัวนะคะวีคหน้าจะเป็นเต้ยและใคร มารอลุ้น
พี่อ้อมไม่ได้ดูแล้วนะ
อ้อมอ้อมอีอ้อมไม่ได้มาแน่นอน
ติดงานทุกคน
ใช่ และ ซีรีส์ก็เหมือนรู้ว่ากูจะโทรไปจองคอร์สมวยบอกเลยยอยักษ์ไม่ว่าง
ไม่รับเห็นส่วนตัวแล้วนะครับคุณลูกค้า
ไม่รับเทส่วนตัว
จบไหมเต้ย โอเยไหม โอเยได้ไหม
เดี๋ยวแฟนเขามีแฟนแล้ว
เดี๋ยวน้องเชอไม่ปลื้ม
จริง
แค่นี้นะทุกคนชอบมากนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ recap มาก่อนแล้ว reaction มาเมื่อไหร่อย่าลืมตามไปวีตามไปฟินกันด้วยเพราะว่าเราก็คือ
ใช่จ้ะ
แม้ว่าสภาพเสียงจะไม่สู้ดีแต่
ไม่สู้ดี
เต็มที่
เขินหนักมากฉันแบบ
เขินจนผ้าหลุด
เขินจนผ้าแบบ
โซฟาไป
ผ้าคลุมโซฟาแบบว่าโอ๊ย
หมอนกิ้งหมดแล้ว
แล้วนั่งดูอย่างเงี้ย ฉันอยากขนาดฉันอยากนั่งดูอย่างเงี้ยชอบปะ
จอบัง
ชอบมาอยากนั่งดูอย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ยเขิน อย่างเงี้ย
เราหน้าเรานอนดูแล้วเราเอาจอไว้ข้างบน
เออ ลองดู
แบบใหม่แบบสับ
เออ ไปดีกว่า
แค่นี้นะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้านะคะฝากให้กำลังใจเสียด้วยเรื่องนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเด็กๆน่ารักมากเก่งเวอร์